สบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า หลังจากไปหามาแล้วก็สิพากันปอกแกงเด้อจ้าพี่น้อง เงียบเด้อทางในเด้อเงียบเด้อ
ลม อู้ลมโทรศัพท์มาเถอะ
ฮะ
อู้ลมโทรศัพท์ เสียงนะ
ลมอะไรลมหนาวเฮ็ดได้เนาะ หน่อไม้ก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง หลายคนหา เจ้าหาค่อยหา เห็นห้อยเขาเอาก็มี
เปิดเว้าคือ
ปอกแล้วก็แกงแล้วก็ต้ม หามาแล้วก็ปอกแกงนั่นพี่น้องเลย ไปหากับสาวตุ้ยกับสาวกุ้ง ไปหากับน้องไผ่ ไม่ อยากอึดแน่เลยได้
เอาเธอหน้าก้อนไปกินนะ ฝนตกมันเป็นน้ำ
เช้าฝนตกทำฮอด
เปิดมาฮอดเจ็ดโมงเมื่อไหร่เนี่ย
อืมเจ็ดโมงโต
เจ็ดโมงเศษ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
สองโมงกว่า
พากันเข้าป่าหาหน่อไม้มาแล้วก็ปอกเลยพี่น้อง
เหี่ยว
หน่อไม้แบบกับเจ้าหาแบบเขาหักแล้วเขาเอาไปได้แล้วก็ปะเลยนะ มาต่อกับเจ้ามา หามาพอดีแกงหุงข้าวเจ้าพี่น้องข้าวสดร้อนๆ
หมดยังไต่อยู่นะ
เขาเบื่อเขามาแล้วบ่
ก็เบื่อยัง
มีอยู่ เออ หมดกกัดพี่น้อง จักหน่อไม้ด้วยจ้าสนุกก็สิมาจักหน่อไม้ จักหน่อไม้แกงนะจ๊ะพี่น้องมาสุขุสุคน หน่อไม้ไปหากับปอกแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง แกง อันนั้นตัวอย่าลืมหุงข้าวเจ้านำเด้อ จ้าแกงง่ายพอดีเลยพี่น้องเลยนี่ อืม จักแล้วก็จะเอาไปต้มนะพี่น้อง จักเฉพาะอันที่เป็นหน่อใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวน้อยๆอ่ะเป็นดิ้วเป็นดิ้วสิต้มเลย จักตัวเป็นบ้อง จักตื้อมันก็หลายๆเติบพี่น้อง สนุกก็สิเอาหน่อไม้ลงนะจ้าพี่น้องหน่อไม้ก็จักไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว ลงต้ม หลายๆเติบหน่อไม้กับพี่น้อง แกงในสภาพนี้เลยพี่น้อง วันนี้ก็ สนุกสิแกงนี่เด้อจ้าพี่น้องหน่อไม้เฮาก็จืดแล้วต้มแล้วพี่น้อง สนุกก็ได้ใส่หมักอื้อหรือว่าหมักฟักทองกับหมักพริกลอใส่แล้วเด้อจ้า สิเอาน้ำยานางลงเด้อจ้าพี่น้อง ค้างหม้อไว้ ใส่ผงชูรสเด้อจ้าพี่น้อง ใส่นิดนึง เกลือ คนพี่น้อง มนุษย์ ใส่หมูใส่น้ำยานางอิหยังลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะสนุกก็สิเอาน้ำข้าวเบื่อลงเด้อจ้า เบื่อลงพี่น้อง ให้ข้าวเบื่อมันสุก หม้อเดือด ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเด้อจ้าสิเอาปลาร้าลง เนาะ เอาปลาแดกลงนะจ้า ปลาแดกแม่จีดเพิ่นเฮ็ดเอง บ่ได้ซื้อเด้อจ้า ปลาแดกพ่อเอเพิ่นไปควงเหใส่หม้อง ปลาเพิ่นไปซีดเบ็ดมีหยังนำนั่นแหละพี่น้อง ฝนก็เริ่มมาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊ก หม้อก็เดือดได้ใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สิเอาผักกับเห็ดลงนะจ้าพี่น้อง ดอกผักพา ก็มีเห็ดนำ ใส่เห็ดกระตัน แกงแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยง มาวันนี้ก็สิซีมนะจ๊ะพี่น้อง แล้วล่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย พอดี อร่อยเลย รอให้เห็ดซอนสุกก่อนจะเด้อจักหน่อย กระพงฝึกผักสะแงงลงกระพงนะจ้า หม้อเดือดสุกได้ที่แล้วเด้อจ้าฝึกผักสะแงงลงจ้ะพี่น้อง หอมแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมการปรุงแล้วจ้ะพี่น้องตักออกไปกินบัดนี้พี่น้องแล้วเด้อจ้าแกงหน่อไม้ฮ้อนๆตอนเที่ยงนะจ้ะพี่น้อง
แน่นแน่น
มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน
สบายดีพี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้อง มากินแกงหน่อไม้น้ำแม่จี้น้ำ
กินแกงหน่อไม้
สาวเดือนสาวนุ๊กเด้อจ้า
มื้อนี้ก็
น้ำปูเป้เด้อ
มากินแกงหน่อไม้น้ำสาวนุ๊กมื้อนี้
ยาหน่อไม้มาละแกงสู่สาวเดือนอันนี้ก็สาวเดือนเพิ่นก็เป็นพี่น้องทางสาวนุ๊กพี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มีช่องของเพิ่น ฝากติดตามเพิ่นให้เด้อจ้าชื่อช่องเพิ่นกะ เบ้าอินสาวเดือนนะจ๊ะพี่น้องมาเด้อจ้าไปกินข้าว ง่ายนำกันพี่น้อง เพิ่นเอาจีน่ามาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่นี่อยู่เฮือน
น้องจีน่า จีน่าก็แนม
อืม แกงไม้อ่ะ กินบ่จีน่า
เข้าแล้วบอก
เอาต้มปลา
เป้สายป่วนหมดพริกล้อพี่น้อง
โอ้อันนี้อันนี้ถ้วยอันอันบ่วงบ่วงแกงบ่วงแกงลูก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เปิดป่วน
พี่พี่พี่เอาตัวพี่
อันนี้อันนี้
อืม
เอาไปเบื้องนะถ้วยนี่จานนี่เอาไปเนี่ยแต่บ้านเนี่ย
จอ อืม
อืม อืม
ฝึกน้องมาแล้วก็ มาทางนี้น้องงมอีก
อืม
ดีน่า
ใช่หรอ
เอามาหาสักกุ้งบ้าง
มาได้ไหม กินบอกแกงหน่อไม้เด็กเข่าตักมา นะ
เฮ้ย เดี๋ยวกันเด้อ มาใช้พวงนะ
กวนเลย ไป
เดี๋ยวน้ำไม้แซ่บๆเหมือนกันนะจ้าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง น้ำแกงหน่อไม้ถึงเลย
ใส่กระป๋องลงบ่วง
รักข้าว บ่อื้ออีเสยอยู่สวนบ่
ซื้อ กระเจ้า มากินข้าว
มากินข้าวนั่นมาแล้วบอก
น้องมาไข่หมกเป็นข้าวลูก
ไปใช่เลยเป้ป้า
ต้องไปเผย
น้องนักตุ้ย มาแต่โรงเรียน
ไปอ่ะ ไปป่าแล้วตุ้ยไปป่า
ตุ้ยไปป่ามามากินข้าวน้ำแม่มา
แล้วมันเฮียนนี่เหรอ
เนี่ยยังครบ
ทางเฮียนมาถึงไทย
เข้าเงี้ยเราฮก
เขาเฮียน
อยู่บ้านห้านี่บ่
มอบ มอบนั่นนะครู
บ้านอย่าง
มันหัก
อืมบ้านบ้าน
อืม ไม่ข่าวไปหากินเลยเนาะ
แบบ
เอาเอา ไอ้มันมันเอา
มันจะง่าย
อืมแซ่บบ่
ข้าวเจ้ากินกินแล้วข้าวมันต้องเหี่ย
มาไม่รู้ใครหมกกินข้าวมาลงมา
มันมันนางนี่สวย
มาสบายดีพี่น้องไม่รู้
กินบ่เข้า
มาสบาย
เอาเอ๊ะ
กินข้าวแต่กินข้าวกินนม
บอกแล้วว่าแห้งลงแห้งลง
อ่ะ มันบินขึ้นบินขึ้นเนาะ
แม่เป็นครึ่งเป็นครึ่งอยู่
เล็กน้อยไปนั่นนะมันเป็นไข้แล้วก็กินแล้วแหละข้าว
โอ้แห้งลงแห้งลง
จ้าจ้าอ่ะอ่ะ นี่ที่น่าก็อยากข่าวคือกัน
ป้อนข้าวบัวพันธุ์อะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กแห่งเด้อจ้า
ต้องแม่จีบมาแอนจ้า
อาการยัง
ซ่องเบ้าอินสาวเดือนนี่เด้อจ้า
บายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ไปดีบ๊ายบาย